ลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับหลุดขึ้นมาครับทางขวาครับนันทวัฒน์หลบได้หนึ่งคนแล้วยิงเข้าไปครับโอ้โหเป็นประตูที่สามครับให้กับการท่าเรือ
ค่อนข้างง่ายเลยครับ เกมนี้ของท่าเรือไม่เหนื่อยมากครับนำห่างแล้ว สามศูนย์ นี่ครับมุมมันไม่มีเลยครับแต่ว่าตัดสินใจ
ลองดู
สบายๆ
ณัฐวุฒิยกให้กับบดินทร์ จะเล่นยังไงครับในเขตโทษ ตัวเลสนั้นรออยู่นะครับนี่ครับต่อบอลกันใกล้ๆเอาเตะพลาดครับ นันทวัฒน์ลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูที่หกครับ
ณัฐกิจครับนี่ครับเตะเคลียร์ปรากฏว่าแป๊กครับ
ได้บอลหลุดขึ้นมาแล้วนะครับธิดาธร เปิดมานันทวัฒน์มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งโยกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับเป็นประตูที่เก้าแล้วนะครับ
แล้วนี่ยิงในครึ่งแรกครึ่งเดียวครับสามประตูเลยไม่ต้องรอเก้าสิบนาที
เดียวผู้สาประตู จ่ายต่อมาที่เซคิโอโซเลสครับไหลให้กับ นันทวัฒน์ยิงลูกนี้ครับเป็นประตูที่สี่ของเขาครับในเกมนี้
นวัฒน์สวนแก้วแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประตูที่ยิงแบบว่าไม่ค่อยมีกองหลังอยู่ด้วยครับ ยิงเม่งๆตลอด
ไม่เคลียร์จังหวะแรกครับ ลาวินตัดบอลได้ครับไหลเข้ากลางให้กับซัวเรส ไหลมาลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตู ที่ห้าแล้วนะครับของนันทวัฒน์สวนแก้ว
ก็แบบได้เก็บตกบอล ตรงเกือบเกือบจุดโทษเลยครับ